สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับหลักร้อยสูตรสิบบนหน่วยบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างสิบคงที่สิบบนหน่วยบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างสิบคงที่ สิบบนหน่วยบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างสี่คงที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สาม หกเป็นเก้า เก้าบวก หกเป็นสิบห้าก็คือเอาห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเอาเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะครับเอาแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองนะครับสองดับมาที่ศูนย์ สองดับอยู่สิบหกสิงหาศูนย์ดับมาที่แปด ศูนย์ดับอยู่หนึ่งกันยาสี่ดับมาที่หก สี่ดับอยู่สิบหกกันยาเก้าดับมาที่หก เก้าดับอยู่หนึ่งตุลาสี่ดับมาที่หก สี่ดับอยู่แล้วก็สิบหกเอ่อเอ้ยขอไปนะครับผมสิบหกตุลา สิบหกตุลานะครับสี่ดับมาที่เก้า สี่ดับอยู่หนึ่งพฤศจิกายนสี่ดับมาที่ศูนย์ สี่ดับอยู่แล้วก็หนึ่งพฤศจิกายนสิบหกพฤศจิกายนหนึ่งดับนะครับหนึ่งดับหลักร้อยเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับนะเป็นแค่แนวทางนะครับเลขหนึ่งดับหลักร้อยเป็นแค่แนวทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ